สวัสดีครับผมเป็นไงบ้างฮะภาพบรรยากาศสวยไหมครับ กับที่นี่ตรงนี้นะฮะวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ ตั้งอยู่ที่ เขาค้อนะครับเส้นทางผ่านที่หลายท่านอาจจะเคยแวะเข้าไปกราบ ไหว้นมัสการ กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ชม วัฒนธรรมหรือว่า สถาปัตย์ที่งดงามนะครับ เดินทางจากศรีสะเกษ นะผ่านเขาค้อที่จะไปขึ้นเหนือนะฮะ แวะเข้ามากราบไหว้ได้นะครับหรือว่าท่านที่เดินทางมาจากทางภาคเหนือจะขึ้นมาทางอีสานนะครับ ก็แวะเข้ามากราบไหว้ได้เพราะมี นักท่องเที่ยวที่เข้ามากราบไหว้เยอะมากนะครับตรงนี้ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ ตรงนี้มุมสูงฮะตอนนี้ก็กำลัง ปรับปรุง นะครับบางส่วนนะฮะแต่ก็ยังคงไว้ด้วยความสวยงามอยู่นะ ก็จะเห็นว่าอยู่กลางหุบเขาเลยนะครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเนี่ยก็จะ มีพื้นที่ประมาณเก้าสิบไร่นะ ตั้งอยู่มุมสูงนะครับ ก็รถก็เข้ามาถึงแหละครับแต่ก็ขับด้วยความระมัดระวังนิดนึงเพราะว่า ผู้ที่ไม่ชินทางก็อาจจะต้อง อ่ะใช้ความ ระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษนะครับเพราะมีหุบเขาเยอะมากนะ มุมสูงสวยงามมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านทางขึ้นหรือว่า รอบๆบริเวณวัดพระธาตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนมีที่พักอาศัยอะไรต่างๆนะครับรอบๆบริเวณวัด สามารถมาพักอยู่ที่เขาค้อแล้วก็ ขึ้นมาเที่ยวชมด้านบนได้นะครับ นี่ก็จะเป็นด้านในอีกส่วนหนึ่งนะครับ สวยงามระยิบระยับ มีองค์ พระพุทธรูปอยู่ด้านในด้วยนะครับที่สวยงามมาก มี พระแม่กวนอิมนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเรา นับถือสักการะบูชาตลอดมานะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็มีเยอะนะฮะที่นี่ครับ มีโอกาสก็ พาครอบครัว ญาติพี่น้องหรือว่าตัวท่านเอง ผ่านไปมาแวะเข้ามากราบไหว้ได้นะครับไม่เสียเที่ยวแน่นอนนะที่นี่เข้าชมฟรีด้วยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ก็อยู่ที่ว่าตามกำลังจิตศรัทธานะครับที่พวกเราก็ทำบุญไปนะครับช่วยกัน มาบูรณะ พุทธศาสนานะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้เดินทางไปที่ภาคเหนือนะครับ ก็พาครอบครัว มาแวะเที่ยวนะครับนี่ก็น้องต้นข้าวนะครับ
ว้าว
โอเคฝากความสวยงาม
โอ
ไว้ให้ทุกท่านได้คิด้ถึงนะครับมีทริปต่อไปอีกหลายทริปนะครับ ติดตามกับเพจเลิศนนท์ศิลานะครับ สวยงามมากครับ โชคดีนะครับทุกท่านครับ สวัสดีครับผม